สวัสดีตอนเย็น ว้าวพี่เอ็มมี่
เอ็มมี่ตั้งใจมาถ่ายทุกคน
เชิญครับ
ตอนนี้กล้องมาทางนี้
เชิญครับ เชิญครับมา
นี่
ขอบคุณเอมี่ด้วย
พี่เข็มเก็บอาการพี่เข็มเก็บอาการ
เจอแล้ว
ว้าวรอบค่ำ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 ว้าว
ไปเลย
ทั้งตัวเลย
คือบุเหตุพอมันนั่งสีแนว
โอ้พอมันมีหลายคนอยู่เนี่ยค่ะถือว่า
แล้วดูไม่
มีแต่พอได้ยินสาม
ใช้ซอ
คนนี้มาจริง
ป้าคอยลืมเบิ่งมือกล้อง
เอมมี่ผู้คนหัวดูไม่ได้จับกล้องให้ใครง่ายๆเลยเนี่ย
ใช่ช่องหลักไว้นะ
คือแบบพิเศษมาก
พิเศษมาก
นึกว่าแล้วแฟนคลับก็บอกหนูว่า ไปนู่นไปรถแห่น้องอยู่รถแห่มานี่น้องอยู่หลังบ้านไปนู่นหนูก็เลยว่านัดตีเลยได้ไหม นัดตีเลยได้ไหมจะได้รู้ว่าน้องอยู่ไหนให้ทุกคนอิจฉาเล่น
เอากระดาษทิชชู่นะ
เนี่ย
เอากระดาษทิชชู่นะ
เป็นยัง
ซับเราไปเก็บใส่ถุง
พ่ออาชิตะ
เวลาง่วง
พ่อนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ น่ารักน่ารักครับพี่เอมมี่
พี่กำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหมซื้อของมาฝากน้องเมื่อกลางวัน ตื่นมาจะสระผมโอ้ยแชมพูหายไปไหนอ๋ออยู่ในถุงอุ๋งอิง มีแต่คนอิจฉาบอกว่าแบบอะไรนะ อยากกอดแบบนี้มากก็เลยกอดให้นานๆเลย
พูดสไลด์อยู่แล้ว
เป็นอย่างน้อย
เดี๋ยวทำไมนั่งอย่างนี้
ว้าว สดๆ ช่องพี่เอมมี่ตอนนี้ 4,800 กว่าคนเลย ว้าว
เราจะไปซื้อปลาแกะ
อาแจแจถึงหมื่น
ป้าด
กุญแจรถคันนั้น
หล่อเฟี้ยว
คันไหน
ช่องไหนไร
คันไหน
ช่องพี่เอมมี่
เยี่ยมมี่
นี่
5,000 กว่าแล้ว
ประวัติศาสตร์มากเลยนะคะ
ป้าด้วยโจ
5,000 กว่าแล้ว
เลยครับ
เมื่อตอนกลางวันตอนที่กอดกันกับน้อง40 นาทีหมื่น
12,000
12,000ใช่ไหม
ใช่ผมชมอยู่
พี่อยู่พี่แม่เอาเห็นกัน
อยากให้พี่แนทคุยความในใจหน่อยตั้งแต่ว่ารู้จัก
ให้ใครคุยคะ
พี่แนท
คือว่าพี่
แนทไหนอีก
ไหน
พี่เอมมี่
เออพี่เอมมี่
นี่เอมมี่แม็กซิมไม่ใช่แนทเกษลินค่ะ
ป้าเรานั่งเบิ่งบักคักบักแน่เลยว่ะ
90เนาะ
เจ้าคือเหมาร่วมนะครับ
นั่นน่ะดิ เดี๋ยววันนี้ไปดูน้อง
ครับ
เดี๋ยวมันคอย
พี่เข็มยืนตรงตรง
ตึงตรงไม่ได้ครับผม
โอ้ยพ่อไปเข็มแล้วเจ้า
เสี่ยนนท์
โอ้ยว่าหลาเอิญพี่ละสิเอิญพี่ว่า
พี่ตัว
พี่เกมดิ
พ่อเข็มมัน
พ่อเข็มพ่อเข็ม
พ่อเถอะลูกไอ้เกียรติผู้นั่งทั้งทางเนี่ยลูกเอ้ย
ไม่วันเนี้ยทั้งหมดเอมมี่ยังไม่เคยพูดว่า
พี่เต๋าอยู่ไหนเอ่ย
น้องรักเสี่ยนนท์มาแล้วค่ะ เขาทำช่องแล้วนะ เขาทำช่องแล้ว
สวัสดีตอนเย็นครับ พี่เต๋าครับป้าหล่อมาก
ช่องเสร็จแล้วแล้วชื่อช่อง ชื่อช่องว่าเต๋าเคารพเมีย
นี่ ปาด
พอนนเปลี่ยนมา
เปลี่ยนเลยครับ
กล้าไหมพ่อนนท์
ช่อง
นนซี่
นนท์เคารพเมียเย้
นนซี่
เดี๋ยวเฮ็ดอีกช่องนึงเนาะนนท์เคารพเมีย
ลูกบอกแล้วคือช่องนี้
ช่องอะไรนะ
นนซี่เคารพเมีย
นนซี่เคารพเมียช่องอุ๋งอิงแตงให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพ่อโจก่อนอีกช่องนึงนนซี่เคารพเมีย
แล้วก็พรุ่งนี้ต้องลำบากพี่นนท์แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยัง search หาชื่อช่องไม่เจอเขาก็เลย
อ๋อ มันต้องแชร์ มันต้องแชร์แล้วก็ลงคลิป
โอเคงั้นพรุ่งนี้ให้อยู่ด้วยกันนะคะ
ครับผมครับ
เราก็ทำงานไปเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ท่านผู้ชม 5,900 จะ 6,000 6,100 แล้วนะคะขอบคุณมากๆ
เจ้าเคารพเมียว่าแต่ไหนมันต้องให้คนเคารพเมียได้อยู่ด้วยกัน
นะคะเดี๋ยวจะพาไปชม
เมีย
น้องขึ้นเวทีขึ้น
ว่าเคารพเคารพตรงไหนของเมีย
แชร์เลยแชร์เลย
แสดงว่าไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปรอน้องที่โน่นดีกว่า
ครับสุดยอด
เดี๋ยวจะไปกันแล้วค่ะเดี๋ยวตามไปชมนะคะอย่าเพิ่งวางกันนะ
อันนี้แต่แล้วหนูก็เชื่อจริงๆนะ ไม่หนูไปหนูต้องนั่งตรงไหนหนูนั่ง
โต๊ะหกโต๊ะสี่ไม่ว่าง
นั่งกับแฟน ดีกว่า
ครับได้ครับได้ครับ
หนูไปกับภรรยาพี่นนท์ดีกว่า
ไปพร้อมกัน
ไปไปไป
โอเคนั่งกับพี่นุชด้วย
หนูนะครับเป็นภรรยาพี่นนท์น่ะ
ว้ายแบบนี้ยี่
เอาเพิ่นจะไปนะภรรยาพี่นนท์แหม่ไปขอเป็นเมียเจ้าคืนนึงนะเด้อเพราะไหนเพิ่นไปน้ำควายสนอก
เอาแล้วเสียวฮอตดี้ไว้ใส่สนะ
ฮอดดี้ฝากยายไล่ไปก่อน ฝากในเด้อฮอดดี้โอ้ยยายไล่ฝากฮอดดี้เด้อมื้อนี้ขอเป็นเมียอันเสียนนท์มื้อนึง
พี่ม้วนล่ะฝากผู้ใดไหวพี่ม้วนฝากผู้ใดไหวโอ้ยไปนั่นแน่
ที่ฝากใครก็อยู่ในใจ
น่ารักน่ารักนะครับพี่น้อง
คุณครูหมอนอิง วันนั้นเอมี่ไลฟ์สดก็ปล่อยโต๊ะไปทีนึงเขาก็แบบวันนั้นเอมี่ลงจากบ้านใช่ไหมคะแล้วเอมี่ก็ลงมานั่งที่สวนหน้าบ้านเขาก็ถามว่าหมอนอิงอยู่ไหนอ๋อเขาเอมี่ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถึงครูหมอนอิงอ๋อหมอนอิงอยู่บนห้องนั่งเล่นค่ะแล้วทุกคนคือหัวร้อนจริงๆเขาพูดถึงพี่หมอนอิง
พี่หมอนอิง
เอาคือเวนกระเป๋าเชียงสว่างแล้วไปแล้วบอก
ป้าตองเดี๋ยวเราไปรอน้องที่โน่น
เนาะ
เดี๋ยวไปรอ
เป็นอย่างที่เห็นครับ
โดนทุกวันแน่ๆ
ทุกคนอิจฉา
จนกว่าจะกลับโดนทุกวันแน่ๆแหกก้อนแบบไอ้แก้มช้ำแน่นอนฝากไปเลยไหมโอเค
เราก็เตรียมตัวไป
โอเคค่ะ ทุกคนไปเจอกัน
ค รับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ 7,000 กว่าคนแล้วนะคะ
ว้า
เดี๋ยวตามไปดู
ไล่ขึ้นมาได้
ต่อนะคะ
7,000 8,000 หมื่น 7,000 8,000 หมื่น
คอยนี่สิตายแล้ว
ไปยัง
คอยเห็นแมว
ไปยังไง
เดี๋ยวเราอยากเดี๋ยวขอซูมแมวให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมคะท่านผู้ชมอยากเห็นแมวอะค่ะ
แมวแมวเต้นแมวเต้น
พี่เก๋มกระได
โอ้ย
เดี๋ยวเราไป
ตรง
ตรง
ตรงก็ได้ครับผม
เรียนดังก็ออกเพราะเรียนดัง
ไลน์นะคะ เดี๋ยวตามกันไปดูนะคะ เฮ้ย
รู้ไหมเอมมี่จุ๊บแบบนี้ก็คือเหมือนจุ๊บลูกทุกวันเลยอ่ะ
นี่
จุ๊บน้องอะตอมทุกวันเลย
นี่
เขาอยากเป็นลูกเพิ่นได้เนาะให้เพิ่นจุ๊บ
ย
ข่อยพ่อเมียแล้วพระเอกเข็มแท้
มาพอจุกให้ลูกมา
โอ้ย
บอกกับว่าทอยอยากดูดวงแล้วอยู่ได้แต่ว่า มันคนหลายพวก
โอ้อยากดูดวงให้เอมี่นี่บ่
แม่น
ดูให้ไฟนี่ไปยังนี่ไหม
เอาอะไรไล่มือเจ้ามันลืมเบิดแล้วนะ ครับ ว่าที่ตาได้จังไหน
จุ๊บจุ๊บด้วยใจมันจุ๊บเอมี่เอมี่จุ๊บอันอีหลาวอันนะว่าพี่เจมกับพี่นุ่นนี่ไหม
โอ้ มาแต่มาแต่ไอ
เอาละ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 
เวลาซับป่วยแล้วบอก
มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ พี่น้องครับถ้าอุ๋งอิงอยู่นะครับกับอีสนุกเนี่ย ถ้าอุ๋งอิงบ่อยู่กับผู้เฒ่ากับเงาครับตามสไตล์ตามสเต็ปนะครับคันเมื่อใดอุ๋งอิงอยู่กับผู้เฒ่ากับสดชื่นนี่สิล่ะ ครับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ก็ เป็นตะยูนี่ นะครับ
ยังยืนไม่ได้มันพี่เข็มเลย
ท่านโมดอกเน้นค่ะ
ลุกไม่ได้
อะไร ปาดนางโหลดบอกยางไว้เลยคุณนะ
แล้วน้ำเพิ่นไหลเรืออยู่
ว่าไหวแล้ว
เอานะครับก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ วันเปิดฤดูกาลนะครับ บัตรราคา 169 บาทครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ฮอดมือแล้ว เดี๋ยวมันจะอ่างก่อน
ครับผม
รีบเข้ากลุ่มเลยครับ 169 บาท ท่านอาจจะได้งัวไปบ้าน
เก่าล่าสุด
งัวหาตัวจักรยานไฟอีก5คัน
ครับ
สอยเขาแล้วครับอีก2เส้น
พูดนะ
เงินสดอีกมากมาย หลายรางวัลครับ
งัวเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องได้สลากจับสลากได้งัวแล้วกันบ่เอาครับพี่น้อง ครับ
เข็มกระมวลชัยรับซื้อตัวละ 5,000
บ่ครับเอารถมาตอนใช้ซื่อๆนี่ล่ะ ครับผมยายซื้อทอ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับ